ข้าพระพุทธเจ้าก็น้อมเกล้าเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์บรรเลง มาประกอบบทร้อยกรองสดุดี องค์ภูมิพล พระมหากษัตริย์โลก ไทยโชคดี จำนวน 99 บท 16 ตอน บทร้อยกรองสำนวนนี้เป็นตอนที่ 8/16 ลงจากฟ้ามาเคียงดินไม่สิ้นรัก จากตำหนักสู่กระท่อม พ่อพร้อมไม่ พระราชาทรงธรรมน้ำพระทัย หลั่งรินไหลจากฟ้ามาสู่ดิน บุกดงหญ้าป่ารกพบแผนที่ ขาดวิถีทางกันไลในท้องถิ่น รอยยุคลบาทพระนวมินทร์ ราชไม่สิ้นจงรักพระภูวนัย ไม่มีแม้ชนชั้นขั้นให้เห็น มีแต่เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ ย่อองค์ต่ำแย้มพระพักตร์รักคนไทย ทรงห่วงใยไม่กั้นฐานันดร จนดึกดื่นพระองค์ไม่ทรงพัก รับบทหนักหลายหลากยากพักผ่อน พระประสงค์พัฒนาด้วยอาทร ทรงอักษรเที่ยงคืนค่ำ คำเลื่องลือ กล้วยของพ่อมรดกยกให้ลูก ภาระผูกพันเครือลูกเชื่อถือ ตามรอยพ่อพอเพียงไม่เสี่ยงคือ ทำด้วยมือพ่อดำริสอนวิธี แผ่นดินนองน้ำตากราไทยโศก วิปโยคฟ้าร้องหมึงหมองสี 13 ตุลาคมรมทวี ไม่อยากมีเลยวันพ่อคันไล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้านายสุธรรม กิจไพบูลย์ทวี ประพันธ์และให้เสียงภาษาไทย ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของพระบรมฉายาลักษณ์ ข้าพระ